แบบอาการแบบไม่ไหวจริงๆอ่ะ
เกือบ
เออแล้วพอตื่นเช้ามาก็แบบโอเคขึ้นแล้ว แต่ว่าตามันยังแบบบวมอยู่ข้างหนึ่งอ่ะทุกคนถ้าเกิดสังเกตเห็นว่า ตาข้างหนึ่งอะผมจะแบบปิดไปครึ่งหนึ่งเลยอะ
อืม
เออ
เป็นไงแล้วแบบอย่างวันนี้ที่ออกมาแล้วแบบติดเทรนด์อันดับหกของโลกด้วยนะ เอ็ม วี เพลงเสร็จผมอ่ะ
อืมโหสุดยอด เกินต้านจริง
เกินตามอ่ะถามหยิ่นบ้างดีกว่า วันนั้นกองถ่ายเป็นไงบ้างสนุกไหม เอ็ม วี
ก็หนุกดีนะผมรู้สึกว่ามันถ่ายง่ายกว่าซีรีส์อ่ะ อาจจะ
ก็คือว่าไม่อยากเล่นซีรีส์แล้ว
ไม่มีใครมาแทนได้หรอก
เออ
ไม่ก็อาจจะด้วยความแบบว่ามันไม่ได้ยากเท่าเท่าซีรีส์นะเพราะว่าผมไม่ได้มีซีนขนาดนั้น เฮ้ย Another Boy นี่มัน
อืม
เยอะแยะว่ะบอกว่ารอฟังเพลงพวกผมนะครับเพลงเศษตัง
เพลงเสร็จจ้ะ เพลง Another Boy พี เจ เพลงเสร็จตังนะฮะ
ๆอะไรรู้ได้ไงว่าว่าใครมา
มันมันจะมีคอมเมนต์อยู่พี่วอ
เหมือนก็เศษหน้าให้แบบ
เอ้ยพร้อมโดนต่อยเหรอ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพร้อมแล้วเดี๋ยวก่อนนะ
ทำไมโหดกับน้องอะอย่าแกล้งน้องสิ อ่ะ
เจ
สำหรับหยิ่นตอนนี้คือ เอ็ม วี เพลงเสร็จผมขึ้นเทรนอันดับหกของโลกเป็นไงบ้างความรู้สึกคือแบบซีรีส์เราไปอันดับหนึ่งของโลกแล้วตอนนี้ เอ็ม วี ก็ยังอันดับหกของโลกอีกอะเป็นไงบ้าง
นี่มันก็จะเป็นการอวยอวยกันเกินไปแล้วก็ดีใจครับดีใจที่มันมัน มันเกิดขึ้นอีกแล้วทำให้เรารู้สึกว่า บ้านของพวกเรามันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับทุกคนชาว End of Love ทั้งหลายขอบคุณที่ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ยังอยู่ด้วยกันนะครับ ก็คือผมพูดซึ้งเนี่ยแต่ว่าไอ้พร้อมยุ่งอะไรวะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อย่าแกล้งน้องอย่าแกล้งพี่เหนือสิ เออแล้วอีกหนึ่งข่าวดีที่แบบเราก็เพิ่งรู้เลยวันนี้หลังจากที่ยอดฟอลของทั้งสองคนแบบครบห้าแสนแถมยังมีแบบ ชาวแฟนอินเตอร์เนี่ยเขาซื้อดาวให้ด้วย ที่แบบฉลองครบห้าแสนเป็นไงบ้างความรู้สึกที่แบบมีดาวหยิ่นวอร์เป็นของแบบตัวเอง
พวกเขาบอกเอ้าอ๋อนี่พี่ถามผมเหรอ
ถามใช่ถามถามถามหยิ่นก่อน
ทุกคน ผมมีดาวเป็นของตัวเองแล้วครับ
มีใครจะไปอยู่ดาวกับพี่หยิ่นปะ
ไม่มีใครอยากไปอยู่ดาวกับผมเปล่า
มันเป็นดาวฤกษ์นะ
เป็นดาวนาเมะอ่ะ
คือถ้าเราเข้าไปก็
ดาวแม็ก
หมดไหม อ้าวเงียบกันหมดเลยครับ ทำไมเงียบ
ก็รอรอรอฟังทฤษฎีอยู่
เอออ่ะสมมติพูดถึงเรื่องดาวพูดถึงเรื่องดาวหน่อยพี่วอ
อ๋อ ว่า เรื่องดาวทำไมอ่ะ อ๋อเรื่องที่ทุกคนซื้อดาวให้ผมใช่ไหม
อ่ะ
อ๋อ
ว่ามา
เออมันมันรู้สึกว่ามันเจ๋งมากเลย เป็นเรื่องที่เจ๋งมากเลยนะที่ คนคนหนึ่งจะมีแบบ ชื่อดาวเป็นของตัวเองอ่ะ
แต่มันจะเจ๋งกว่า
เหมือนเป็นนักล่าอาณานิคมดวงดาว
ถ้ามันถ้ามันเป็นถ้ามันมันเปลี่ยนของสากลโลกได้เลยผมบอกเลยโคตรเจ๋งจากดาวแบบ เอช วัน เอ็น วัน อะไรเงี้ย
อืม
แบบ
นี่คุณฝันแล้วใช่ไหม
เป็นเป็นดาวหยิ่น
เอชวันเอ็น วันนั่นมันไข้หวัด
วอ
ไม่แน่นะอนาคตอ่ะ
นกปะ มันไข้หวัดนกหรือเปล่าวะ
ดาว เอช ไอ วี
เอออ่ะไม่ได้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 
เอช วัน เอ็น วัน
อ่ะอยากรู้สุดท้ายแล้วพูดขอบคุณดีกว่าเพื่อนๆยอดฟอร์ห้าแสนแล้วแล้วก็แบบ เอ็ม วี ที่แบบกระแสตอบรับดีขนาดนี้อ่ะเป็นวอก่อน
ผมเหรออ๋อก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ ติดตามแมสซีรีส์ตอนเราจะจบไปแล้วแต่ก็ยังให้การสนับสนุน อย่างมากล้นมากจริงๆนะครับ ขนาดซีรีส์ขนาด เอ็ม วี เนี่ยยังโอ้โห ติดเทรนด์ ประเทศอ่ะแล้วก็ยังติดเทรนด์โลกอ่ะ ไม่รู้จะพูดยังไงเลยจริงๆอ่ะแบบ โอ้โหขอบคุณพวกคุณทุกคน
อ่ะงั้นไม่ต้องพูดอายีนต่อไปตายีน อย่าเพิ่งขำสิ
ก็นั่นแหละครับผมดีใจไป กับทุกๆคนด้วยทั้งแบบ ตัวผมตัวพี่เขาตัวอะไรเงี้ยตัวแฟนคลับด้วยเนาะที่ว่า อยู่กับเรา พูดทุกครั้งเลยว่าดีใจครับที่อยู่กับพวกเราจนจนแบบไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพวกเราจะทำอะไรก็ ช่วยให้พวกเรา
support ตลอด
ติดเทรนด์ตลอดมันมันมันซึ้งใจมากนะครับมันแบบ ที่ผมไปไลฟ์วันนี้ผมยังติดเทรนด์ทำให้ผมรู้สึกว่า พวกคุณรักพวกเราจริงๆนะ
อืม
แบบเตงรักเราจริงๆนั่นแหละ
โอ้กำลังคิดว่าถ้าเราได้ออกอีเวนต์งานแรกอ่ะ อยากรู้พลังชาวดอมของหยิ่นวอร์อ่ะ จะแบบกี่แสนล้านคน อยากแบบ
แสนล้านคนเลยเหรอพี่คนบนโลกนี้มันมีแปดพันกว่าล้านคน
ทุกคนจะถือธงมาเลยนะ ทุกคนจะถือธงมาคนละแบบคนละอันเลยแบบเขียนว่าหยิ่นวอร์แบบใหญ่ๆเลยแล้วแบบแบกธงกันมาเดินขบวนกันเลย เป็นขบวนพาเหรดกันมาเลยนะ
ทุกคนผมมีปอลอมีปอลอใน
อ่ะสุดท้าย
ใน เอ็ม วี นิดนึง
อ่ะยังไงยังไงแก้ตัวสิแก้ต่างแก้ต่าง
เรื่องลิฟต์ใช่ไหมฮะ เรื่องปากซีดนี่เออผมต้องบอกตรงว่า ได้มีการปรับเปลี่ยนกันมาเยอะพอสมควรแล้วนะครับอันนี้เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดแล้วนะครับก็อยากให้
อ่า เจง มีการปรับแก้เยอะอยู่
อยากให้ทุกคน
enjoy
enjoy ครับผมคือตอนพวกผมสองคนได้เช็คเวอร์ชั่นแรกแล้วก็หนักหน่วงพอสมควรครับ
ใช่จริงๆแก้เยอะนะตัวเนี้ยหมดไปแบบ สามหมื่นล้านอะเอ็ม วีตัวเนี้ย
ไม่เป็นไรทุกคนมันก็อาจจะให้ feeling แบบหม่นๆไงแบบหน่วงๆไงมันก็เป็นอีก feel นึงเปล่าผมก็คาดว่าอย่างนั้นนะครับ เขาบอกรอซีรีส์ยาวอยู่อ่ะเอาไปก่อนครับ
ก็ต้องดูเหนือพระรามก่อนไหม
รอรอดูเหนือพระราม
เพราะยิงกระวอไปโผล่ด้วยนี่เหนือพระราม
เอ้ยเหนือพระรามเอ้ยทุกคนผมลืมเลย M M of
อ่ะพี่วอยังไง
M End of Love ยังไม่จบเลยทุกคนยังมีเหนือพระรามอยู่
เออ
เออลืมไปเลยว่ะ
ให้ให้โอกาสเขามีที่ยืนในสังคม
เรื่องเนี้ย
เราจะจบแล้วแต่มันยังไม่จบไงยังให้โอกาสน้องเขาอยู่บ้าง ให้น้องผมได้เกิดหน่อยแหมเขา
ขิงเก่ง
เขาอุตส่าห์มีดาวดวงนึงเนี่ยนะมีดาวก็
เออดาวพร้อมเพย์เหรอ
ดาวพร้อมเพย์เป็นดาวพร้อมเพย์ได้ฉายแสงมาทุกคน
อยากจะให้เฉิดฉาย
อ่าอ่าอ่าสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายขอบคุณหน่อยเร็วโทรศัพท์พี่หยิ่นร้อนไม่ไหวอีกแล้วเนี่ยเริ่มเริ่มกระตุกอีกแล้ว
เออโทรศัพท์ โทรศัพท์ผมเริ่มร้อนแล้วนะครับ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องแบบ ให้พี่หยิ่นทำงานเก็บตังค์ซื้อโทรศัพท์ใหม่ก่อน อ่าอ่าขอบคุณขอบคุณเพื่อนๆอีกสักครั้งหนึ่งอาวอ
ก็ขอบคุณ ทุกคนมากเลยครับตั้งแต่แบบว่า เอ่อวันที่เรา เอ้ยตอนที่เราไลฟ์เย็นนี้แล้วอะ โอ้โหพลังทุกคนมันสุดยอดจริงๆเลย ก็ อยู่ด้วยกันแบบนี้ไปนานๆนะครับขอบคุณมากเลยครับ
มันเติบโตจริงๆนะตอนแรกๆที่ยอดไลฟ์แค่ สามพัน คนตอนนี้ก็คือจะเป็น สามหมื่น แล้วดีใจครับดีใจที่ทุกคนรักพวกเรา แล้วก็อย่าลืมรักน้องผมด้วยครับ ฝากฝากน้องผมด้วย นะครับ ทุกคนอย่าเพิ่งเกลียดผมนะผมผมเพิ่งโดนชมไปอาทิตย์ที่แล้วตอนนี้โดนด่าอีกเลย
ตอนนี้คือตอนนี้คือแฟนคลับทั้งสองบ้านเขาบอกว่าขอ Good Night Kiss พร้อมกันหน่อย กล้องหน้า ห้าสี่สามสอง พร้อมกัน บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับร้อนแล้วเนี่ย
ไปแล้วนะครับ